สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยค่ะ เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามไปด้วยกันนะคะสำหรับเหตุผลว่าทำไมเด็กที่อายุยังไม่ถึง 5 ขวบไม่ควรจะกินเจ ในขณะเดียวกันจะไปติดตามเรื่องของการพัฒนาต่อยอด เครื่องหอม น้ำอบ น้ำปรุง ต้นตำรับวังสวนสุนันทา ทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการเตรียมความพร้อม ในการมอบไออุ่น ต้านภัยหนาวให้กับเด็กและประชาชนบนดอยในพื้นที่จังหวัดลำปาง ของสมาคมไทยอาสาพัฒนาชาติ พักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยไปติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ คณะพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาลขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช ตามโครงการ 6 บาท หรือ 12 รูปีรักษาฟรีทุกโรค บริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาต บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาล บัญชีเลขที่ 0782147995
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆ เพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะพูดถึงการกินเจนอกเหนือจากเราจะได้บุญ เพราะมีการลดเว้นเนื้อสัตว์ ลดการฆ่าสัตว์เพื่อนำมาปรุงมาประกอบอาหารแล้วเนี่ยเรายังได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ แต่การจะได้สุขภาพที่ดีก็จำเป็นที่จะต้องเลือกบริโภคอาหารให้เหมาะสมและถูกต้องตามหลักโภชนาการค่ะ เพราะว่าอาหารเจส่วนใหญ่จะมีแต่แป้ง มีแต่น้ำมัน มีทั้งผัด มีทั้งทอด ดังนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราจะมีข้อมูลมาแนะนำกันนะคะ กินเจให้สุขภาพดีต้องกินอย่างไร ในขณะเดียวกันก็ต้องกินเจให้เหมาะกับช่วงวัยด้วยนะคะ ยิ่งเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 5 ปีเนี่ย ห้ามกินเจโดยเด็ดขาดเลย เป็นเพราะอะไร ไปติดตามข้อมูลด้วยกันเลยค่ะ
เชื่อว่าเหตุผลหนึ่งที่หลายคนเลือกกินเจ นอกจากต้องการทำบุญละเว้นการกินเนื้อสัตว์ ลดการฆ่าสัตว์มาทำอาหารแล้วก็คือสุขภาพที่ดีจากการกินผักค่ะ แต่ก่อนจะได้สุขภาพดี เราจำเป็นต้องรู้จักเลือกอาหารเจเพื่อให้ได้รับสารอาหารที่จำเป็นอย่างครบถ้วนในแต่ละวัน โดยจะมีเทคนิคการกินเจเพื่อให้ได้สุขภาพดีดังต่อไปนี้ กินผักและผลไม้อย่างน้อย 5 หน่วยบริโภคต่อวันโดยใน 1 หน่วยบริโภคอาจจะเทียบเท่ากับถั่วงอก ผักกาดขาว ผักบุ้ง กะหล่ำปลี คะน้า หรือเห็ดหอม 1 ทัพพี อะโวคาโด หรือสาลี่ 1 ผล ส้ม หรือลูกพลับครึ่งผลกลาง แอปเปิลอีก 1 ผลเล็ก กินธัญพืชให้มากขึ้น ทั้งจากธัญพืชทั่วไป ธัญพืชที่ผ่านการขัดสีน้อย หรือธัญพืชเทียม เช่น ถั่วเหลือง งาดำ งาขาว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ถั่วแดง หรือถั่วเขียว ซึ่งถือเป็นแหล่งแร่ธาตุและวิตามินที่สำคัญต่อร่างกายหลายชนิด เช่น วิตามิน B1 B6 และ B12 ที่มีส่วนช่วยในกระบวนการเมตาบอลิซึม หรือการสร้างพลังงานในร่างกายช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง และดีต่อระบบประสาทและสมอง วิตามิน A บำรุงสายตา การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย และการเจริญเติบโตของเซลล์ ธาตุเหล็กที่จะเป็นส่วนประกอบสำคัญของเม็ดเลือดแดง และสังกะสีที่จะมีบทบาทในกระบวนการต่างๆของร่างกายค่ะ ดื่มนมถั่วเหลืองเพื่อทดแทนโปรตีนที่หายไปจากการงดกินเนื้อสัตว์และนมวัว เนื่องจากโปรตีนเป็นองค์ประกอบสำคัญของอวัยวะในร่างกาย ช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อ นอกจากนี้ก็ยังช่วยทำให้อิ่มท้องได้นาน จึงถือเป็นสารอาหารที่ขาดไม่ได้ นมถั่วเหลืองจะปราศจากคอเลสเตอรอล มีไขมันชนิดอิ่มตัวต่ำ นอกจากนี้นมถั่วเหลืองพร้อมดื่มก็ยังมีให้เลือกหลากหลายสูตร เช่นเติมแร่ธาตุและวิตามินอย่างแคลเซียม วิตามินดี และวิตามิน 12 เพิ่มปริมาณโปรตีนไปอีกเท่าตัวสำหรับผู้ที่ออกกำลังกาย หรือลดปริมาณน้ำตาลให้น้อยลงเพื่อให้ดีต่อสุขภาพ ถ้าเกิดว่าใครต้องการคุณค่าทางอาหารที่มากขึ้น ก็อาจจะเลือกเป็นนมถั่วเหลืองที่ผสมธัญพืชหลากหลายชนิดก็ได้ค่ะ เลือกกินอาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของไขมันดี หรือกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่ดีต่อสุขภาพ หัวใจ และกระบวนการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะกรดไขมันโอเมก้า 3 เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า อะโวคาโด ถั่วเหลือง เมล็ดเจียเป็นต้นค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่กินเจยังควรระมัดระวังการกินเนื้อสัตว์เทียม อาหารประเภทผัดและของทอด เนื่องจากล้วนแล้วแต่มีปริมาณแป้งและน้ำมันค่อนข้างมาก ถ้าหากรับประทานติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็อาจทำให้ร่างกายได้รับแป้งและไขมันมากจนเกินไป รวมไปถึงอาหารที่มีรสหวานจัด เค็มจัด หรือใส่เครื่องปรุงที่มีปริมาณเกลือสูง อย่างซอสถั่วเหลือง เต้าหู้ หรือเต้าเจี้ยว เพราะอาจเสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตโรคเบาหวานหรือโรคอ้วน นอกจากนี้ก็ควรต้องล้างผักและผลไม้ให้สะอาดก่อนนำมาประกอบอาหารหรือรับประทาน เพื่อป้องกันสารเคมีที่อาจตกค้าง และก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายค่ะ ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเจที่มีฉลากโภชนาการ ควรต้องอ่านส่วนผสมหรือส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์นั้นๆ โดยให้เลือกปริมาณน้ำตาล ไขมัน และเกลือที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคอ้วน และโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคไตค่ะ นอกจากจะเลือกกินให้ถูกหลักโภชนาการแล้วนะคะ ถ้าเกิดจะกินเจให้ได้ประโยชน์จริงๆเนี่ย เราก็ต้องดูความต้องการของร่างกายตัวเองด้วย เพราะแต่ละช่วงวัยไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่น วัยทำงาน ผู้สูงอายุ ต้องการสารอาหารที่แตกต่างกัน และยังมีคนบางกลุ่มที่ไม่ควรทานอาหารเจด้วยนะคะ โดยเด็กเล็กถ้าหากอายุยังไม่ถึง 5 ขวบ คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรให้กินเจเด็ดขาดค่ะเพราะเด็กวัยนี้ต้องการสารอาหารที่เป็นประโยชน์ค่อนข้างมากเพื่อบำรุงสมองและทำให้ร่างกายเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นจึงควรจะทานโปรตีนเป็นสำคัญ แต่การทานอาหารเจจะทำให้เด็กเสี่ยงต่อการขาดสารอาหารได้ สำหรับเด็กวัยเรียน หรือเด็กที่มีอายุ 6 ขวบขึ้นไปจนถึงอายุประมาณ 14 ปีสามารถทานอาหารเจได้ค่ะ แต่ว่าต้องไม่เคร่งครัดมากจนเกินไป ที่สำคัญคือควรจะทานโปรตีนให้มากและเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายโดยเลือกรับประทานโปรตีนจากถั่วเหลือง เต้าหู้ ผักผลไม้ต่างๆ หรือจะทานเป็นอาหารมังสวิรัติ คือทานนมและไข่เข้าไปด้วยก็ดีนะคะ เนื่องจากเป็นแหล่งโปรตีนที่ช่วยเรื่องการเจริญเติบโต ส่วนวัยรุ่นหรือเด็กอายุ 14 ปีขึ้นไปสามารถทานอาหารเจได้ตามปกติค่ะ แต่เนื่องจากวัยนี้ใช้พลังงานค่อนข้างมาก จึงควรจะทานคาร์โบไฮเดรตให้มากขึ้น เลือกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน หรือแป้งที่ไม่ขัดขาว เช่น ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ และธัญพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ถั่วเขียว เผือก แทนข้าวขาวหรือของทอดต่างๆ และในระหว่างมื้ออาจทานของว่าง เช่น น้ำเต้าหู้ หรือนมถั่วเหลืองไปด้วย อันนี้ก็จะดีเหมือนกัน สำหรับคนวัยทำงาน คนกลุ่มนี้ใช้กำลังสมองค่อนข้างมาก และไม่ค่อยมีเวลาค่ะ แนะนำให้กินนมถั่วเหลืองอุ่นๆแทนกาแฟ ในช่วงบ่ายถ้าเกิดหิวนะคะ ก็ให้ทานของว่างเพื่อสุขภาพ อย่างงาขาวอัดแท่ง ถั่วลิสง ถั่วปากอ้า เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน เพราะธัญพืชเหล่านี้มีโปรตีนและไขมันชนิดดี ช่วยทำให้อยู่ท้องด้วยเช่นเดียวกัน และการเคี้ยวก็ยังช่วยเสริมประสิทธิภาพกระบวนการคิดในการทำงานให้ดีขึ้นอีกด้วย กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มนี้มักจะมีปัญหาท้องอืดจากการทานผักผลไม้ที่มีกากใยมากเกินไป และมีปัญหาเรื่องแก๊สในกระเพาะอาหารจากการทานผักสด เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เลี่ยงการทานผักผลไม้ที่มีกากใยมากๆ รวมทั้งผักสด เช่นกะหล่ำปลี ผักกาดหอม แล้วหันมาปรุงผักต่างๆให้สุกก่อนทาน โดยเลือกทานอาหารเจที่ย่อยง่ายๆ ขณะที่บางคนอาจจะมีปัญหาดื่มนมถั่วเหลืองแล้วท้องอืดด้วย เพราะฉะนั้นก็อาจต้องเลี่ยงนมถั่วเหลือง แล้วหันไปดื่มน้ำธัญพืช อย่างเช่นน้ำงาดำ น้ำลูกเดือยแทนค่ะ ถ้าเกิดว่าเลือกกินอาหารให้เหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย การกินเจปีนี้ก็จะดีต่อร่างกาย แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่ากินไม่ถูกหลักโภชนาการ อาจจะกลายเป็นผลเสียต่อสุขภาพได้ และผู้บริโภคเองก็ต้องไม่ลืมดูแลตัวเองในหลายๆด้านด้วย เช่น ต้องดื่มน้ำสะอาด 6-8 แก้วต่อวัน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่ เพื่อที่จะเสริมสุขภาพให้ดีขึ้นไปอีกขั้น ส่วนผู้ที่แพ้อาหารหรือมีปัญหาสุขภาพ อาจปรึกษาแพทย์ หรือนักโภชนาการก่อนการกินเจค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ไม่ควรจะมองข้ามนะคะ นั่นก็คือผักผลไม้ที่จะนำมาปรุงอาหารและรับประทาน ควรจะต้องล้างให้สะอาดค่ะ วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ อย่างง่ายๆเนี่ยก็นำเอาเกลือสัก 1-2 ช้อนโต๊ะมาผสมน้ำจากนั้นนำเอาผักและผลไม้ลงไปแช่ประมาณ 2-5 นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ แค่นี้ก็จะสามารถล้างสารพิษออกจากผักและผลไม้นั้นๆได้แล้ว 30% ถึง 70% ด้วยความห่วงใยกันมาจากทีมงานของรายการคนหลังข่าว เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการพัฒนาต่อยอด เครื่องหอมน้ำอบ น้ำปรุง ต้นตำรับวังสวนสุนันทาสักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตาม เรื่องของการศึกษาพัฒนาต่อยอดเครื่องหอม น้ำอบ น้ำปรุง ต้นตำรับวังสวนสุนันทา ตามศาสตร์แพทย์แผนไทยประยุกต์ ซึ่งเวลานี้มีการศึกษาพัฒนาต่อยอด ผลิตและส่งออกจำหน่ายยังต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปติดตามข้อมูลด้วยกันเลยค่ะ
เราก็อยากจะรู้ว่ารัชกาลที่ 5 หรือว่าในวังสวนสุนันทาของเรา ตั้งแต่เริ่มต้นมา คือมีศาสตร์อะไรในการดูแลสุขภาพ ด้านแพทย์แผนไทยบ้าง ในด้านดูแลด้านสุวคนธบำบัด เครื่องหอมอะไรต่างๆ คืออย่างที่รู้กันว่าสมัยก่อนๆเราจะมีดอกไม้วางไว้หัวเตียง หรือว่าร้อยปักผักมาลัยอย่างนี้ค่ะ ความหอมเนี่ยก็เป็นเรื่องสุคนธบำบัดเหมือนกัน คือเราก็ไปศึกษาของ สายเจ้าจอมมารดาเหมอะค่ะ ไปสัมภาษณ์เชิงลึกสายนี้นะคะ ก็เราก็ได้น้ำอบสารพีมานะคะ อันนี้คือตำรับหนึ่ง แล้วทีนี้เราก็ศึกษาอีกว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เราก็จะได้น้ำปรุงจรุงรสค่ะ แล้วก็ยาดมส้มอมมือของเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับระดาวัน อันนี้ก็จะไปสัมภาษณ์สายสืบสกุล อันนี้โดยทายาทโดยตรงเลยของท่านนะคะ ทั้งสองสายสกุล แล้วก็ จะได้ทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็มาคิดค้นว่าวิธีที่เราใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยที่เขาใช้น้ำอบหรือว่ายาดมส้มอมมือน่ะเราก็มาคิดวิเคราะห์ว่ามันมีในการดูแลสุขภาพทางด้านแพทย์แผนไทยยังไง ยาหอมเครื่องยาหอมต่างๆเนี่ยค่ะช่วยจรรโลงจิตใจอย่างที่บอกช่วยให้นอนหลับผ่อนคลายแล้วก็ เราจะมีว่า เราจะคิดค้นยังไงว่ามันสูตรดินน้ำลมไฟอย่างที่ว่าเหมาะกับคนเป็นอะไรมีอาการยังไงเป็นต้นอย่างนี้ค่ะแล้วก็แบบวิเคราะห์ทั้งตำรับนั้นนะคะแล้วก็ได้ว่าสามารถช่วยผ่อนคลายอาการวิงเวียนอย่างเงี้ยได้เป็นต้น
ครับสำหรับสุคนธบำบัดของสวนสุนันทานะครับของวังสวนสุนันทาเราได้นำเอางานวิจัยของอาจารย์วันลีพรหมด้าวครับที่มีการศึกษาในชั้นเอกสารและก็ชั้นของการผู้สืบทอดมาแล้วเราเอามาพัฒนาต่อยอดกับศาสตร์การแพทย์แผนไทยโดยเรามองว่า กลิ่นเป็นหนึ่งใน9รสของศาสตร์การแพทย์แผนไทยที่มีสรรพคุณ ในการที่จะช่วย ทำให้จิตใจชุ่มชื่นทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับทำให้จิตใจเบิกบาน นอกจากนั้นยังช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันโรคได้ด้วยในบางกลิ่น นะครับอย่างเช่นพวกลาเวนเดอร์อะไรพวกนี้ครับเราเอากลิ่นหลายๆกลิ่นที่ศึกษาจากวันอุทยานสวนสุนันทาเดิมที่เป็นสวนพฤกษศาสตร์เดิมสมัยรัชกาลที่ 5 เราสืบค้นว่ามันมีพันไม้อะไรบ้างและเอามา grouping ให้เข้ากับฤดู3ฤดูจากนั้นเราตั้งเป็นตำรับ3ตำรับ ให้ได้3กลิ่น เพื่อที่จะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ณปัจจุบันในเรื่องของกลิ่น ในศาสตร์การแพทย์แผนไทยกับในสังคมไทยปัจจุบันนี้ในเรื่องของน้ำปรุงเริ่มมีการยอมรับในกลุ่มวัยรุ่นเพิ่มมากขึ้นเราจะเห็นว่าแบรนด์น้ำปรุงหรือแบรนด์น้ำหอมที่เป็นน้ำหอมไทยเราอาจจะเรียกว่าเป็นน้ำปรุงก็ได้เริ่มมีมากขึ้นที่เป็นแบรนด์ของคนไทยเกิดขึ้นเองไม่ว่าจะเป็นหลายๆแบรนด์ไม่อาจเอ่ยชื่อได้นะครับ ซึ่งพวกนี้มีอยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์ตามห้างใหญ่ๆก็มีครับซึ่งทำให้วัยรุ่นเนาะในคน generation ใหม่ๆเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น นะครับในเรื่องของกลิ่น แล้วก็สำหรับในมุมมองของศาสตร์การแพทย์แผนไทย ในเรื่องของกลิ่นเป็น1ใน9รสหรือ9สรรพคุณ ซึ่งมีหลายรสอย่างเช่นฝาดสมานหวานซาบเนื้อเมาเบื่อแก้พิษซึ่งรสหอมเย็นเป็น1ใน9รสที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงศาสตร์การแพทย์แผนไทยได้ง่ายขึ้นเป็นอีกหนึ่งจุดขายที่จะสามารถ ขายให้กับ ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติได้ สำหรับ น้ำหอมหรือน้ำปรุงของศาสตร์การแพทย์แผนไทยหรือของไทยดั้งเดิมเองก็ตามเป็นน้ำหอมหรือน้ำปรุงที่เราผลิตคิดค้นจากกรรมวิธีที่ใช้ศาสตร์และพื้นฐานทางธรรมชาติโดยใช้หลักธรรมชาติบำบัด ซึ่งอยากจะให้ทุกท่านลองเปิดใจ ลองดมหรือลองสัมผัสลองใช้ และ ท่านจะเห็นว่าศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยเราสามารถ รักษาบำบัดฟื้นฟูในรูปแบบขององค์รวมทำให้ท่านมีร่างกายจิตใจจิตวิญญาณที่เบิกบานแจ่มใสไปได้ในทิศทางเดียวกัน
จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าเครื่องหอมน้ำอบน้ำปรุงต้นตำรับวังสวนสุนันทานี่โอ้โหชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือและสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ดังนั้นจึงควรค่าต่อการสืบสานและอนุรักษ์ไว้ค่ะในขณะเดียวกันก็ควรที่จะต้องมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์เพราะว่าเครื่องหอมน้ำอบน้ำปรุงต้นตำรับวังสวนสุนันทาถือว่ามีความหอมที่ติดทนนานไม่แพ้แบรนด์ทั่วๆไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้ว่าเครื่องหอมน้ำอบน้ำปรุงของไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ CP Intertrade ผู้ผลิตข้าวตราฉัตรตอกย้ำมาตรฐานข้าวส่งออกระดับโลกแบรนด์เดียวที่คว้ารางวัลผู้ประกอบธุรกิจส่งออกดีเด่นประเภท Best of the Best ครองแชมป์ 5 สมัยติดต่อกัน CP Intertrade รับมอบรางวัลผู้ประกอบธุรกิจส่งออกดีเด่นภายในงาน Prime Minister's Export Award 2022 รางวัลเชิดชูเกียรติประเภทรางวัล Best of the Best จากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ในโอกาสครบรอบการจัดงานปีที่ 30 ถือเป็นบริษัทเดียวที่ได้รับรางวัล PM's Export Award ติดต่อกันทั้งหมด 5 สมัย ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1995 2005 2011 2016 และ 2021 จากบริษัทที่เข้าร่วมการประกวดทั้งหมด 257 รายนี่ถือเป็นเครื่องหมายรับรองว่าบริษัทใส่ใจรักษามาตรฐานการผลิตและคุณภาพสินค้าอย่างสม่ำเสมอเพื่อส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศมากยิ่งขึ้น นายธิติ ลุจินตานนท์ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัท CP Intertrade จำกัดเปิดเผยว่ากว่า 35 ปี CP Intertrade ดำเนินธุรกิจภายใต้สินค้าคุณภาพ สะอาด ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค มีการทบทวนมาตรฐานเพื่อพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพสินค้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าข้าวส่งออกภายใต้แบรนด์ Royal Umbrella Rice และจำหน่ายในประเทศภายใต้แบรนด์ข้าวตราฉัตร โดยข้าวทุกเมล็ดที่ผลิตจากโรงงานข้าวตราฉัตรมีการควบคุมการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ในทุกขั้นตอน มีบริการหลังการขาย รับประกันความสะอาด ปลอดภัย รับเปลี่ยนสินค้าทันทีถ้าหากไม่พึงพอใจทำให้ CP Intertrade เป็นผู้ส่งออกข้าวหอมมะลิอันดับหนึ่งของประเทศไทย มีการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศกว่า 100 ประเทศทั่วโลก และมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งภายในประเทศติดต่อกัน 11 ปีซ้อน CP Intertrade เป็นหนึ่งใน 6 บริษัทธุรกิจด้านสินค้าอาหารขนาดใหญ่ และเป็นบริษัทข้าวรายเดียวที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ PM's Export Award 2022 ประเภท Best of the Best ซึ่งกระทรวงพาณิชย์จัดขึ้นเป็นปีแรก เพื่อมอบให้กับผู้ประกอบการที่มีการดำเนินธุรกิจ หรือมีแผนการดำเนินธุรกิจในบริบทโลกยุคใหม่ในด้านต่างๆจำนวน 34 บริษัท หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ